6 โมงพอดีเลย ปู่เลิกงานมาถึงบ้านแล้ว เล่นกับหลาน มีเวลาเล่นกับหลานแล้ว ซ้อมโหม่งนะ ฝึกไว้นะ โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม โอ้ ใช้ได้เลยเว้ย โอ้ย เป๊ะไปหน่อยนะ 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 มา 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 เอ๊ะ เอ๊ะ ขยับมาดิ ขยับมาลูก มา เออ เออ อ้าว โหม่งพุ่งมาข้างหน้า นั่นแหละ สวยมาก เก่ง เก่ง เฮ้ย เก่ง เฮ้ย ใช้ได้เลย ใช้ได้ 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 เฮ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ เออ มา ใช้ได้เลย เห็นไหม เฮ้ย มีพักอกด้วย โอ้ ใช้ได้ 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 เอ้ย ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้